สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันหวยออกนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็มีตัวเลขของเณรน้อย เอามาให้ได้ชมกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งตัวเลขเด็ดนะคะ ที่คอหวยติดตาม อีกทั้งยังทำผลงานได้ดีจากงวดที่ผ่านๆมานะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเลขเด็ดหวยเณรน้อย เชื่อว่าต้องเป็นที่รู้จักของคอหวยแน่นอนค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ฟาดไปเต็มๆเลยค่ะ เข้าแบบตรงๆ 30 และ 08 ใครที่เลือกซื้อเลขจากเณรน้อย ก็รับทรัพย์กันไปแบบจุกๆ และงวดวันที่ 17 นี้นะคะ จะเป็นเลขอะไรต้องไปดูกันค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ กับหวยเณรน้อย งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ของจริง 100% ค่ะ เราตามติดแบบไม่ให้พลาดสักเลขเลยนะคะ ปล่อยให้แบบไม่กักเลยค่ะ มาดูค่ะ หวยเณรน้อย งวดที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เลข 5 กับ 6 มาแรงนะคะ เลข 3 ตัวก็มี 152 526 นะคะ ส่วนเลข 2 ตัวก็มีเลข 52 26 และเลข 61 ค่ะ แอดมินก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใช้สติในการซื้อเลขซื้อหวยด้วยนะคะ และก็สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล และก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ